และนี่นะฮะคือช่อง แปด มวยไทย Super Champ นะครับ ตอนนี้เราเดินทางกันมาถึงคู่ที่ ห้า ของค่ำคืนนี้แล้วครับ ในพิกัด หกสิบสี่ และ หกสิบหก กิโลกรัมนะครับ ระหว่างนักสู้จอมบุกตะลุยจากพัทลุงครับ ในค่ำคืนนี้เจอกับแซมบ้าสายบู๊สายลุยจากบราซิลนั่นเองนะครับ งานนี้รุ่นพี่จะจัดรุ่นน้อง หรือรุ่นน้องจะจัดรุ่นพี่ อันนี้ต้องมารุ้นพร้อมๆกันครับ แต่แน่นอนครับ ถ้าสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้ด้วยแม่ไม้มวยไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตะก้านคอ เข่าลอยหรือศอกกลับนะครับแอนเตอร์ซินมอบให้เลยครับ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าท่าจระเข้ฟาดหาง รับไปเต็มๆครับ สามหมื่น บาทจากแอนเตอร์ซินนั่นเอง And this is the fifth fight of tonight between Thailand and Brazil. Let's all welcome Danilo Reyes from Brazil! Danilo Reyes, thirty-two years of age with a record of forty-one fights and thirty wins. นักชกคนนี้ฝีมือแกร่งนะครับ หมัดมวยครบเครื่องครับ กล้าแลกกล้าชน เดินหน้าบุกตลอดเวลา ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับของขอเสียงปรบมือต้อนรับเพชรลำสินผาสารคามจากพัทลุง At twenty-four years of age, with a record of thirty-six, sixty-three fights and forty-four wins. นักชกคนนี้นะฮะ หมัดคม ต่อยแม่นยำ กล้าแลก กล้าเสีย พร้อมบวกตลอดเวลาครับสำหรับนักชกคนนี้ ส่วนผู้ตัดสินบนเวทีครับ ได้แก่คุณวิตริศแสงอรุณ
เดินทางมาถึงคู่ที่ห้านะครับคู่นี้นักมวยไทยต่อให้นักมวยจากบราซิลสองกิโลครับหกสิบสี่กับหกสิบหกกิโลกรัมครับ เป็นหน้าที่ของเพชรลำสินผาสารคามวันนี้จะพบกับดานิโลเรยิสจากบราซิล
ก็ถือว่าเป็นดาวจอตู้อีกคนหนึ่งนะครับเพชรลำสินผาสารคาม นักสู้จากเมืองลุงจังหวัดพัทลุงนะครับวัยยี่สิบสี่ปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เดี๋ยวดูครับเพลงเตะใช้ได้ครับคนนี้เผลอๆมีโอกาสคว้ารางวัลจากแอนเตอร์ซินครับ
อ่างั้นต้องคอยรอดูเลยครับ มาดูทางด้านของคู่ต่อสู้ของเพชรลำสินครับดานิโลเรยิสครับนักมวยจากบราซิลครับ วัยสามสิบสองปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตไฟท์คลับ วันนี้เพชรลำสินก็ต่อให้สองกิโลนะครับเนื่องจากโอ้โหต้องบอกว่าหกสิบสี่กิโลกรัมนี้เพชรลำสินนี่ปราบมาราบเรียบเลยครับ ต้องขึ้นชั้นมาเจอกับดานิโลเรยิสครับส่วนสัปดาห์หน้าครับของดีของเด็ดครับคุณเชื้อชายครับ
อ่ะมาแล้วนะครับ
แม่ดาราเอกเรโวลูชั่นมวยไทยครับสัปดาห์หน้านำทีมมาเลยครับตามด้วยเพชรจรัสมกรุงเทพธนบุรีและขุนศึกเกียรติเจริญชัยครับ
อ๋อ
ของหนักๆของแรงๆทั้งนั้นครับสัปดาห์หน้าห้ามพลาดครับ
หายไปนานนะครับขุนศึกกลับมาแล้วนะครับ ก็เป็นพระเอกจอตู้อีกคนหนึ่งครับขุนศึกเกียรติเจริญชัย หน้าที่ของกรรมการวิทธิฤทธิ์แสงอรุณนะครับบนเวที อ่ะเดี๋ยวจูฟอร์มของเพชรลำสินให้ดีครับผาสารคาม เป็นนักมวยที่มีเพลงเตะสวยอีกคนหนึ่งนะครับ พยัคฆ์สมุยครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับดาริโน
สำหรับรางวัลพิเศษจากแอนเตอร์ซินนะครับยังรอมอบเหมือนเดิมครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกคู่ต่อสู้เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับแอนเตอร์ซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทถ้าจระเข้ฟาดหางแอนเตอร์ซินมอบให้ สามหมื่น บาทครับ นี่ครับประเภท เพลงเตะสถานฟ้าอีกคนหนึ่งครับสำหรับหนุ่มพังงาครับ อ่าทางด้านของเพชรลำสินนะครับขอประทานโทษครับหนุ่มพังงาคู่หน้าครับคู่ต่อไป
อืมแต่ก็ต้องระวังกำปั้นของดานิโลนะครับ
แหมจิ้มขวาครับ
มาอย่างหนาเลยครับ ได้น้ำหนักด้วยครับสองกิโลนี่ไม่ธรรมดานะครับ ชั่งล่วงหน้าด้วยหนึ่งวันหนาวแล้วครับ อย่าประมาทครับคุณจะเป็นดาวดังจากไหนมาก็ตามครับ เกียรติประวัติลืมไว้ก่อนครับบนเวทีสังเวียนนี้อาวุธล้วนๆนะครับ ไม่มีเกมการพนันครับทำมวยไทยให้เป็นกีฬา โอ้โหดูต่อต้นขา
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากครับดานิโลเรเยสครับ ชวนทะเลาะเลยครับ เพชรลำสินยังรอโอ้โหปักศอกมาแล้วครับ
โอ้ยปักเอาแล้วครับ เมื่อสักครู่เปเรล่าปักศอกคู่ต่อสู้แตกไปแล้วนะครับ อ้าวซ้ายหน้า ไม่มีกลัวครับ ดานิโลเรยิส อ้าวยังไงครับ แตกเลยหรือเปล่าครับอ้าวโอ้ยมาตอนไหนครับ
โอ้โหมาแล้วครับ
แม่แป๊บเดียวจริงๆครับ นี่ครับพิษของศอกครับไม่ใช่พิษรักนะครับพิษศอกครับ ปากโป๊กเดียวครับ แม่ดีว่าเป็น ต่างขมับนะครับ
ดูแผลแล้วยังไม่น่าอันตรายครับถ้าเพชรลำสินไม่ซ้ำนะครับ เอาละครับได้เลือดนะครับคู่นี้ แต่หัววันครับ
อ้าวมาอีกแล้วครับ มวยกำปั้นหนักๆเลยต้องแก้ด้วยศอกครับ โอ้เตะแรงครับแต่ว่ายังไม่เข้าเป้าครับเรยิส โอ้ยซ้ายหน้า เลือดก็ค่อยไหลลิ้นออกมาแล้วครับนั่นแหละครับเห็นชัดเจนครับมุมนี้
แหม่แข้งขวา
แหมแล้วเวลาแตกนี่ชอบมาแถวแถวผู้บรรยายนะครับแปลกจริงๆครับ
มาแจกมาจ่ายกันครับให้ทั่วถึง ไม่รีบร้อนครับเพชรลำสินครับดูจังหวะ แหม่ดูทรงแล้วก็น่าจะซ้ำไปแผลเดิมเลยครับ
อ่ะอย่าเผลอครับเรยิสก็ตั้งใจมาต่อยตั้งใจมาสู้เลยครับ รัดกุมทีเดียวครับ จะฟันศอกอีกแล้ว ซ้ายหน้าอ้าวแล้วครับ แม่ตัวใหญ่ๆแบบนี้ชอบเลยครับสมนึกพัฒบุรีบอกว่ามาเลยครับ รองรับชาวต่างชาติได้ดีครับน้ำหนักเยอะๆตัวใหญ่ๆอาวุธแรงๆขยันเปิดเกมต่อยมันได้ได้มาบ่อยครับ
โอ้โหเจอซ้ายเมื่อสักครู่นี้หยุดเลยนะครับทางด้านของเลยิสโอ้โหเตะซ้ายมันจริงๆครับเพชรลำสิน
อืม
โอ้โหแข้งซ้ายทลายโลกอีกคนหนึ่งครับ
นี่นะครับไม่ธรรมดาครับเพชรลำสินคนนี้
โอ้โหขยับแต่ละทีนี่มีแต่ความมันครับแข้งซ้ายของเพชรลำสิน ศอกยังไม่ถึงครับ
เด็กจากพัทลุงนะครับ วนไปเรื่อยๆครับบ้านเดียวกับพันลิตรนั่นแหละครับ
อ่าถีบสวยครับลูกนี้เลยยิส ทำลายจังหวะ โอ้โหได้เลือดไปหัววันครับคู่นี้พักสักครู่ครับ โอ้โหเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับมวยไทยซุปเปอร์แชมป์วันนี้ครับ นี่ครับโฉมหน้าของเพชรลำสินผาสารคามครับโอ้โหเตะซ้ายได้มันจริงๆครับ นักมวยจากพัทลุงครับซันนี่ครับโอ้โหใต้ตานี่ก็ช้ำแล้วครับดานิโลเรยิสครับ ทั้งศีรษะทั้งใบหน้าตอนนี้ครับ ไปดูครับทำไมถึงบอบช้ำครับ
อ่ะดูภาพช้าๆครับเหตุเกิดตรงไหนครับฟันดอกไหนครับ แม่เชะเดียวเปรี้ยงเดียวนี่รู้เรื่องเลยนะครับ ศอกนี่คมอยู่แล้วครับ นี่โดนหั่นต้นขาไว้ก่อนครับทางด้านของเพชรลำสินนี่ปักลูกนี้นะครับนี่ครับกรรมการเห็นแล้วนะครับ มุมนี้นี่กรรมการชำเลืองดูเลยครับแม่ โป๊กเดียวครับ เลือดไหลเลยนะครับนั่นแหละครับดูหยดเลือดครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่เยอะนะครับ นะแตกนับน็อกเรื่องธรรมชาติครับสังเวียนนี้ เพราะว่าเป็นสังเวียนของเกมการต่อสู้ล้วนๆครับ เน้นการใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ทำกีฬามวยให้เป็นกีฬาครับ ไร้เกมการพนันอ้าวเดินหน้าต่อไปครับ แต่แค่นี้สบายมากครับทางด้านของดานิโล
รอชีวิตคือการต่อสู้ครับต้องเดินชนกันต่อไปครับ
อ่าครับยังไม่สิ้นเสียงระฆังอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
แหมตีหน้ายักษ์เลยครับเพชรลำสิน
แม่เดินเดินหยุดหยุดนี่เข้าร่องแข้งเพชรลำสินนะครับต้องเดินให้เร็วกว่านี้ครับดานิโลแล้วต้องมีลูกนำไปก่อนครับ จะไปคว้าคอตีเข่านี่ไม่ใช่ง่ายๆครับเพชรลำสินนี่เก๋าอยู่แล้วนะครับ แม่ ยังไงครับกระกระกระจับหลุดหรือเปล่าครับโอ้โห หลุดไหมครับ หลุดไหม หลุดก็ต้องลงไปเปลี่ยนเลยครับ แม่ต้องเบรกเวลานิดนึงแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับ บริเวณเบ้าตานี่ก็มีคล้ำๆขึ้นมาครับทางด้านของดานิโลเรยิสครับ แต่ว่าเจอหมัดชุดไปเมื่อสักครู่นี้โอ้โหเรียกว่า กำลังฉายนะครับเพชรลำสินครับปรากฏว่ากระจับนี่หลุดครับ
อ่ะต้องใช้เวลานะครับ ปรับจูนนิดนึงอาจจะโดนน้ำมันอาจจะโดนน้ำครับ ผูกไม่กระชับผูกไม่แน่นลื่นครับ อ่ะดูภาพช้าซะก่อนครับดูมุมสวยๆครับ
นี่ครับแข้งซ้ายโอ้โหหน้าไปเต็มๆครับกระเด็นออกไปเลยครับ
ดู
นี่ครับพยายามฟันเปิดบาดแผลครับ นี่ครับโอ้โหตบฮุกซ้ายน้ำกระจายเลยครับลูกนี้ แหมฟันเฉียวๆเนี่ยนะครับมันเปิดแผลให้กว้างดีนักแล ก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วครับตอนนี้ทางด้านของดานิโล เรยิสครับ
นี่ครับรู้ตัวแล้วครับขออนุญาตกรรมการนะครับ
แล้วนี่ครับ
ต้องสวมนะครับก่อนกีตาร์มวยไทยต้องสวมยางกันฟันกระจับ เพื่อความปลอดภัยครับ และอาวุธมวยไทยนี่แม่ลูกเตะลูกถีบนี่ ถีบเตะได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ทำกันนะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับวันนี้คู่สุดท้ายนะครับชิงชนะเลิศครับมวยรอบไทยวัสดุโฟร์แมนทัวร์นาเมนต์ซีรีส์ครับเบคแฮมเขาใหญ่อาร์ตรีรีสอร์ทแม่เจอกับมวยถูกคู่เหลือเกินครับเจอกับไอก้านยาจากบราซิลครับแกเบรียลเปไรล่าครับ
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับสวมกระจับปรับห้องจูนเครื่องเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ถือว่าเขตปลอดอาวุธครับ กรรมการวิทยตรวจความเรียบร้อยเดินหน้าต่อไปครับสองนาทีกับยี่สิบห้าวินาที อ่าครับลุ้นกันต่อ
อ่าที่พักไปก็ต้องปรับจูนกันใหม่เลยครับ โอ้โห
โอ้โหดูฟังเสียงนะครับ เพชรลำสินนี่แข้งหนักอยู่แล้วครับ
ยังหนักแรงเหมือนเดิมครับแข้งซ้ายอ้าวได้ได้เหมือนกันครับทางด้านของดานิโล เรยิส
แม่แต่เตะไปนี่เรยิสเฉยๆครับ มีแต่รอยไหม้ข้างข้างชายโครงครับ ยังเดินเข้าหาเหมือนเดิม แม่เดินเข้าไปนี่ต้องมีลูกนำครับเรยิสจะไปเดินต่อยเดินคว้าคอนี่ไม่ได้ครับเพชรลำสินตบซ้ายป่ายขวาแข้งหน้าออกแล้ว โอ้โหดูชายโครงด้านนี้ครับคุณมารุตเป็นรอยไหม้เลยนะครับ ชายโครงด้านขวานะครับ
เอาแรงมา
เตะซ้ายหน้าก็เข้าขวาแล้วครับ
แรงไม่แรงก็ดูกันเอาเองแล้วกันครับ มาอีกแล้วครับโอ้โหเต็มเต็มแข้งครับลูกนี้ ตอนนี้น่าจะตัวช้าๆอยู่ครับทางด้านของเรยิส พยายามหลุดศอกครับ พยายามจะฟันคืน
แม่ปีกองก็มันเหลือเกินครับ เชิดชิงให้นักมวยเร่งออกอาวุธนะครับ เป่าแบบเมืองกรุงเลยนะครับปีกองคณะที่ภูเก็ตป่าตอง ไม่เป่าแบบปีมโนราครับ ตั้งเสียบยก ตีไม่ตี แม่ดูครับลีโอครับลุ้นใหญ่ครับลุ้นทางด้านของเรยิสครับ มาเชียร์อยู่หลังมุมน้ำเงินหาตัวไม่เจอครับเรยิสต้องเร็วแล้วนะครับ คิดอะไรต้องทำแล้วเพราะว่าเพชรลำสินนี่มาเตะแข้งหน้านี่เข้านะครับ มันจะยาวกว่าแข้งหลังครับ กรรมการเตือนแน่กันแน่นอนครับนี่ครับ นับในใจครับ เตะก็จริงแต่ว่าถอยเยอะไปหน่อย
ต้องเปิดเกมเดินครับที่นี่เน้นเกมเดินเน้นการออกอาวุธครับ เอาละครับปักศอกหากัน ว่ายังไงออกแล้วครับฟันศอกโอ้โหรำศอกแล้วครับตอนนี้
อ่าครับสับแบบนี้มีโอกาสเปิดบาดแผลหรือว่าเปิดพื้นที่หรือจะเปิดแผลใหม่ครับแลกแล้วครับเรยิสไม่กลัวแล้ว ชาไปหมดแล้วครับตอนนี้ ทั้งชายโครงทั้งศีรษะ
ต้องหันมาลุ้นกำปั้นแล้วครับทางด้านของดานิโล เรยิสครับ เดินเบียดเข้าไปติดๆ
โอ้ย
จังๆครับศอกลูกนี้ ฟันเข้าไปเปรี้ยงยังไม่มีอะไรครับ ผ่านยกสองครับ กลับมามันกันต่อนะครับกับมวยไทยซุปเปอร์แชมป์วันนี้ครับ อาทิตย์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ครับ ช่องแปดจัดของดีของเด็ดให้ครับโดยมวยรอบ four man tournament ไทยวัสดุครับแต่ว่านี่เป็นคู่ที่ห้าของรายการครับ ดุเดือดเข้มข้นเหลือเกินครับเพชรลำสินกับดานิโลเลยิส
อ่ะดูภาพช้าซะก่อนครับผลงานของทั้งคู่ครับยกที่ผ่านมา ไม่ครับซ้ายเข้าลำตัว ไม่เตะขาหลังนะครับนี่ขนาดซ้ายหน้าครับ แต่ขวาของเรยิสไหม้ไปหมดแล้วครับไม่ครับเตะยัดเข้าไป พยายามจะเสี่ยงหมัดเหมือนกันครับ แต่ว่ายกไหล่ปิดกระโดงคางเอาไว้ครับนี่ครับสะบัดศอกของเพชรลำสิน
การจะเปิดบาดแผลอีกฟากหนึ่งครับ
นี่ครับยกการไว้สูงๆครับ ไม่ติดการนี่มีโอกาสเยอะเลยครับนี่ครับ
ยกสุดท้ายครับยังไม่ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอครับบนเวทีแห่งนี้ โอ้โหบนหัวนี่โปะวาสลีนนี่แทบจะหมดกระปุกเลยครับทางด้านของเรยิส
อ่ะเป็นการ คัดเลือดกดเลือดเอาไว้นะครับ ลุยกันต่อครับยกสุดท้าย
เดินเร็วครับยกนี้เรยิสเดินเบียดเข้าไป ไม่มียกหน้าแล้วครับ
แกก็รับศอกมาเป็นเตรียมศอกมาเป็นอย่างดีครับเพชรลำสิน เป็นมวยที่ครบเครื่องนะครับ มาครั้งแรกในแฟนๆติดตาเลยครับเอาละครับ ตัวใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆแบบนี้โปรโมเตอร์ชอบครับประกบง่ายครับ จะหั่นศอกอีกแล้วสับศอกอีกแล้วแม่ แตกอีกหรือเปล่าครับมีเหมือนมีเลือดเปิดออกมาอีกแล้วนะครับคุณมารุต
เอาละครับเรียกเลือดได้แล้วครับทางด้านของ
โอ้น่าจะอีกแผลหนึ่งแล้วนะครับ
นั่นแหละครับ
นั่นแหละครับ โอ้โหน่าจะสองแผลแล้วนะครับ คนละที่แน่นอนครับ ไหวไหมพี่หมอบอกเดินต่อไปได้ครับถูกใจไปต่อครับกับช่องแปดครับ ถูกใจไปต่อครับคอมวยช่องแปดครับ แม่ ทีมผู้บรรยายต้องเก็บน้ำแอบน้ำหากระเป๋าหลบแล้วครับมามุมนี้ เอาอีกแล้วบวกบวกอีกแล้วเอา มีพม่ารำฝานแต่ว่าตอนนี้เพชรลำสินลำศอกครับ เลือดมาอีกแล้ว โอ้มาหนึ่งศอกครับ
โอ้โหมาเลยครับ ตอนนี้ครับเลือดโชกไปหมดแล้วครับบริเวณใบหน้าของเรยิสครับ แต่เจ้าตัวก็ยังสู้ครับยังเดินเข้าหาเพชรลำสิน
อ่า
โอ้โห
อะไรก็เป็นไปได้หมดครับสู้ก็มีโอกาสชนะ เสี่ยงก็มีโอกาสพลิกได้ครับเรื่องหมัดมวยโอ้โหดูเพชรลำสินก็ต่อยแกฟันครับ โอ้ยทั้งปากทั้งจมูกทั้งแผล
แม่ตอนนี้
ช้ำไปหมดแล้วครับทางด้านของเรยิสแต่ว่ายังสู้ครับเปิดเกมใส่อีก
ไหลรวมกันหมดแล้วครับเป็นแผลแตกเป็นเลือดกำดาวเอ้าโหดูนะครับจังๆครับเข้าเต็มหน้ายังเดินเข้าหาครับหน้าชาไปหมดแล้วครับเรยิส
แม่ ใครเห็นเลือดจะเป็นลมก็เอามือปิดตาไปก่อนนะครับ กระเด็นมาถึงผู้บรรยายหมดแล้วครับตอนนี้แม่ต้องเบรกให้แพทย์สนามดูครับ โอ้โหกี่แผลยังมองไม่เห็นนะครับ
ไม่ไหวครับโอ้โหเรียบร้อยครับแตกเย้อะเหลือเกินครับ
โอ
บาดแผลฉกรรจ์ครับ
เยอะเยอะไม่เลอะก็ไม่รู้แต่ว่าบริจาคมาถึงผู้บรรยายแล้วนะครับเปิดเต็มแขนไปหมดแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โหมาครั้งแรกของเพชรลำสินโชว์สวยเลยครับ
โอ้โหศอกซิ่งศอกขวานเลยครับอย่างนี้ แหมฟันนี่เรียกว่ากระหน่ำฟันเลยครับยกสามครับไปดูครับเพลงศอกของเพชรลำสินครับ นี่ครับไปจุดชนวนก่อนเลยครับเรยิสครับ ต้นยกนี่เดินเข้าหา จับทิศจับทางได้นี่เลยครับฟันเชะเข้าไป
ดูครับ ไม่รู้ว่าซ้ายหรือขวานะครับสับไปเรื่อยครับนี่ครับ ศอกนี่โดนเฉียวเฉียวโอ้ยนี่ครับศอกซ้ายสุดท้ายนะครับ น่าจะสามแผลแล้วนะครับ ศอกซ้ายสุดท้ายเมื่อครู่นี้นี่ครับดอกนี้แตกเลยครับดูเลือดครับไหลออกมาครับ โอ้โหแล้วกระโดดบดยาฤาษีไปอีกทีนะครับฤาษีบดยาครับนี่ครับฟันเฉียวเฉียวแบบนี้ครับ โอ้โหแพทย์สนามรายการนี้ทำงานหนักจริงๆครับต้องใช้แพทย์สองคนนะครับคนเดียวนี่ไม่พอแน่นอนครับ ดูแล้วดูอีกครับนี่ดูดูครั้งที่สองนะครับ
ยังไฟเขียวครับครั้งที่สอง
อ่าแล้วดูโอ้โหออกไปดูครับฟัน โอ้โห
เละเทะไปหมดแล้วครับใบหน้าของเรยิสโอ้โหแล้วนี่ครับศอกขวาลูกนี้ฟันเชะเข้าไป
แฟนมวยด้านหลังผู้บรรยายนี่ดูภาพช้าในจอผู้บรรยายนี่ร้องว้ายวายครับ กลัวก็กลัวอยากดูก็อยากดูครับนี่ครับของจริงนะครับมวยไทยครับไม่มีเขียนบทนะครับ แพทย์สนามก็เซฟนักมวยครับไม่ไหวครับเยอะจริงๆครับโอ้โห ยุติการชกไปเลยครับอ่ะไปพบคุณกายครับ
เอาละเลือดเลือดโอ้พูดไม่ถูกเลยฮะ เห็นเลือดเยอะขนาดนี้ เลือดนอง ไม่พอเอาจนจมูกหักเลยนะฮะ And your winner by way of technical knockout, the red corner.
Muay Thai Super Champ.